เรามอบสิทธิประโยชน์ให้แก่สมาชิกแบบ One-Stop-Service สวัสดีครับ ผมอภิชิตประสบรัตน์รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย วาระปี 2563 ถึง 2565 ดูแลสายงานสมาชิกสัมพันธ์ครับ เราให้บริการพร้อมเป็นที่ปรึกษาให้กับสมาชิกในระหว่างที่ท่านดำเนินกิจการและประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นทางด้านแรงงานการผลิตหรือสิ่งแวดล้อมเราสามารถที่จะเชื่อมโยงให้ท่านได้พบกับผู้เชี่ยวชาญต่างๆที่พร้อมที่ให้ความร่วมมือและให้คำปรึกษากับท่านได้ตลอดจนเรารวบรวมสิทธิประโยชน์ต่างๆที่สภาอุตสาหกรรมมีมอบให้กับท่านสามารถใช้บริการของสภาอุตสาหกรรมได้อย่างมั่นใจและตอบคำถามของท่านว่าท่านเป็นสมาชิกสภาอุตสาหกรรมแล้วได้อะไรครับ เรามีโครงการตรวจสุขภาพพนักงานประจำปีกับสอท.ซึ่งท่านสมาชิกจะสามารถประหยัดงบประมาณการตรวจสุขภาพพนักงานของท่านได้มากกว่า 30-70% ท่านจะได้รับบริการ อย่างมีคุณภาพจากโรงพยาบาลที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากประกันสังคมจากสุขภาพของพนักงานของท่านแล้วเราไปดูที่สุขภาพของเครื่องจักรของท่านด้วยท่านสามารถที่จะดูแลสุขภาพเครื่องจักรในโรงงานของท่านได้ด้วยระบบซ่อมบำรุง เครื่องจักรผ่านมือถือ ในราคาที่ย่อมเยาและเรายังมีบริการให้การจับคู่ธุรกิจให้กับสมาชิกนะครับในการที่จะเชื่อมโยงธุรกิจของท่าน ภายในประเทศและเรายังมีศูนย์ Call Center ที่จะให้บริการตอบคำถามกับสมาชิกในเวลาที่ท่านประสบปัญหาและต้องการคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญสภาอุตสาหกรรมสามารถช่วยเหลือท่านได้ครับ และเตรียมพบกับงาน FTI Expo ซึ่งเป็นการรวบรวมสินค้าคุณภาพส่งออกจาก 45 กลุ่มอุตสาหกรรม 76 สภาอุตสาหกรรมจังหวัดและ 11 คลัสเตอร์ซึ่งสร้างความเชื่อมั่นและความแข็งแกร่งให้แก่อุตสาหกรรมไทยผลักดัน Local Economy และส่งเสริมสินค้า Made in Thailand หากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการข้อมูลใดๆจากสภาอุตสาหกรรมท่านสามารถติดต่อได้ที่ข้อมูลทางด้านล่างนี้นะครับส่วนผมจะนำสิทธิประโยชน์ดีๆและข่าวสารมานำส่งให้กับท่านผ่านช่องทางต่างๆของสภาอุตสาหกรรมครับขอบคุณครับ